ประเภทที่หนึ่งเนี่ย เป็นเรื่องของการจัดให้มีการเล่นการพนันชนโค นะครับตรงนี้ตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สิบด่วนที่สุดมทศูนย์สามศูนย์เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ทับวหนึ่งสี่สี่สามลงวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ในเรื่องของการจัดให้มีการเล่นการพนันชนโคเป็นการเล่นให้สัตว์เนี่ยต่อสู้กันตามบัญชีขอไข่หมายเลขหนึ่ง ในกรุงเทพมหานครเนี่ยให้ออกใบอนุญาตได้เมื่อ อธิบดีกรมการปกครองสั่งอนุมัติแล้วนะครับถ้าในกรุงเทพมหานครนะครับ ในจังหวัดอื่นนอกจากกรุงเทพมหานครเนี่ยให้ออกใบอนุญาตได้เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งอนุมัติแล้วตามข้อสี่วรรคสองขอไข่วงเล็บหนึ่ง ผู้อำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครองสำหรับกรุงเทพมหานคร และนายอำเภอหรือปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอแห่งท้องที่ สำหรับจังหวัดอื่นนอกจากกรุงเทพมหานคร เป็นเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตตามข้อสี่วรรคหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บ อ่าวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองแห่งกฎกระทรวง ฉบับที่สิบเจ็ด พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสาม ออกตามความในพระราชบัญญัติการพนัน พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด โดยการอนุญาตจัดให้มีสถานที่เล่นการพนันชนโคหรือการเปิดบ่อนชนโคเนี่ย ให้ใช้ดุลพินิจสั่งอนุมัติหรือไม่อนุมัติให้เจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตดำเนินการออกใบอนุญาต โดยต้องใช้ดุลพินิจอย่างรอบคอบและเหมาะสม และก็ไม่เป็นการทรมานสัตว์ หรือทารุณสัตว์โดยให้นำเอาระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพนันชนไก่และกัดปลา พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเนี่ยมาบังคับใช้โดยอนุโลม ซึ่ง ในการชนโคเนี่ยนะครับ อนุญาตให้จังหวัดนครราชสีมาสงขลาพัทลุง บ่อนหนึ่งเนี่ยเดือนละหนึ่งครั้งนะครับในจังหวัด นครราชสีมาสงขลาพัทลุงเดือนละหนึ่งครั้ง ส่วนจังหวัดอื่นเนี่ยบ่อนหนึ่งสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็คือ เดือนละไม่เกินสี่ครั้งในจังหวัดอื่นๆสำหรับการอนุมัติการอนุญาตจัดให้มีการเล่นการพนันชนโค กรณีพิเศษ นะครับถ้าเป็นกรณีพิเศษเนี่ยให้อนุมัติได้เฉพาะกรณีที่ จัดให้มีขึ้นในโอกาสอันเป็นประเพณีซึ่งได้จัดให้มีเป็นประจำทุกปี และได้เคยรับการอนุมัติมาแล้ว หรือกรณีที่เป็นการอนุญาตในกรณีจำเป็นอย่างยิ่งในการหาเงินเพื่อการ การกุศลสาธารณะให้อนุมัติได้ปีละไม่เกินห้าครั้ง แต่ละครั้งไม่เกินสามวันและจะต้องไม่ตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตรงนี้นะครับเป็นในเรื่องของการจัดให้มีการเล่นการพนันชนโค